มันยากไปป่ะเนี่ย
คิดออกแล้ว
คิดว่ายังไง
คิดว่ามันเป็นแบบนี้ไหนๆยืดยะยืดยะ ยืดยะเนี่ย มันอุ้ยยากไปว่ะ จะไป
ยากไปไหม
มันทำอะไรป๊า
ก็อันนี้มันจะยากหน่อยครับ
ไม่อ่ะ
น็อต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 ค่อยๆหน่อย
จันสู้สู้ ไปทางไหนอ่ะ
ก็ต้องค่อยๆหาทางอื่นไง ยากไหมล่ะ
ไม่ยาก อุ้ยมันเน่ามาจากไหนอ่ะ
ก็ลองทางอื่นบ้างสิหลายๆทางสิครับ
ทาง
หาทางหลายๆทางสิครับ
ไม่ออกสักที
คิดได้ไหมล่ะ ค่อยๆนั่งคิดดิ
ไปก็ไป ก็ไปที่
ไปทางอื่นใช่ไหม
ทำไมอันนี้มันจะยาก
ยากไปไหม
ยากหน่อย ยากหน่อยเลยป๊าป๊า
แต่คิดออกไหมล่ะ
อ๋อ ว่ามันไปตรงไหนนะ มันไปตรงไหนนะ อันนี้ยากมากเลยแหละ ยากไปว่ะ มันเลี้ยวไปทางไหนอ่ะ
ก็ไปทางอื่นไง
มีสโต๊ะลงไปทางนี้นี่ ถ้าแย่กูเลี้ยวไปที่อื่น ก็ทำจะจูน จะจูน
ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
<laughs>